รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการ Showเหนือวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ กับการรับพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้นไม้แห่งธรรมะและความร่มเย็น ถูกเชิญมาปลูกณวัดอรัญญิกแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรกันนะคะดิฉันอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ คุณทวีเสริมภักดีกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะสำหรับต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเนี่ยค่ะต้นนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับหรือเรา มีพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรนะครับก็เป็น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้แก่ กระทรวงมหาดไทยนะครับเนื่องในโอกาส วัน พระราชพิธีสมมงคล นะครับที่มีพระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ค่ะ
นะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางสำนักพระราชวังจึงได้ จึงได้ มอบ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยให้ กระทรวงมหาดไทยไปรับนะครับแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้ มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะแล้วก็ ทาง จังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็จะนำไปปลูกที่จังหวัดของตนเองนะครับในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะซึ่งจังหวัดพิษณุโลกก็กำหนดไว้ที่วัดอรัญญิกครับ
อืม ค่ะ แล้วชื่อเนี้ยมีความหมายอย่างไรคะท่าน
สำหรับความหมายของต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับ ก็ หมายถึง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ครับ
ค่ะ
โดย ชื่อชื่อชื่อเต็มๆก็คือ พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร นะฮะ ซึ่ง เป็น ความผูกพันนะครับก็หมายความว่าเป็นสายใยแห่งความเมตตา
ค่ะ
ความผูกพันของพระมหากษัตริย์กับผืนแผ่นดินไทย
อืม ค่ะ
นะซึ่งหยั่งราก แห่งศรัทธาความร่มเย็นและความมั่นคงให้หยั่งลึกลงในแผ่นดิน
อืม
ของเรานะครับดังนั้น จังหวัดที่ได้นำต้นนี้ไปปลูกก็ถือว่าเป็นมีมีความเป็นสิริมงคล
อืม
นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตา
ค่ะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นกล้าที่นำเมล็ดพันธุ์มาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์เมืองพุทธคยาเจดีย์สาธารณรัฐอินเดีย สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนวิสาขบูชา ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร แก่พระสงฆ์นิกรทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำไมเราถึงเลือกวัดแห่งนี้ล่ะคะ
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับนะฮะว่าเอ่อ ใน การการการที่เราจะเลือกเอ่อวัดนะครับเราก็ได้มีการประสานงานกับคณะสงฆ์จังหวัด
ค่ะ
ว่าวัดใดจึงจะเหมาะสมนะครับโดยทางจังหวัดแล้วก็สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด แล้วก็ทางโยธาธิการและผังเมืองซึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ก่อสร้าง
ค่ะ
นะ ก็ได้ ไปกราบนมัสการ ประสานกับท่านเจ้าคณะจังหวัด
ค่ะ
พิษณุโลกซึ่งท่าน และคณะสงฆ์ก็ได้เห็นพ้องว่า กำหนดที่วัดอรัญญิก
อืม
ต้องต้องต้องเรียนว่าความเป็นมาของวัดอรัญญิกเนี่ย ก็เป็นวัดป่านะครับนะในใน
ค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะมีวัดอยู่ หลักๆก็คือวัดวัดในวังนะครับหรือวัดบ้าน
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วก็วัดอรัญญิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดป่า
อืม ค่ะ
ในประวัติความเป็นมาต้องย้อนกันไปตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะ คือสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยวัด ท่านได้ทรงสร้าง วัดวัดมหาธาตุ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกวัดหนึ่งที่พระองค์ทรงสร้างก็คือ วัดป่าแก้ว
อืมค่ะ
นะซึ่งวัดป่าแก้วก็เป็นวัดอรัญญวาสีวัดอรัญญวาสีหมายถึงว่าเป็นวัดที่ เน้นไปที่การปฏิบัติธรรมเน้นในการที่จาริกบุญที่
ค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระวัดป่าที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เน้น คำนี้วัดอรัญญิกก็คือจึงเป็นวัดที่เขาเรียกว่าเป็นวัดป่าในสมัยโบราณนั้น
อืม ค่ะ
นะครับปัจจุบันก็อยู่ในเขตตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ
อืม ค่ะ
นะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์ได้ได้ได้เลือกแล้วแล้วก็ร่วมกับทางจังหวัดได้พิจารณา
อืม
นะซึ่ง ก็เรียนว่าก็มีความเหมาะสมเพราะว่า
ค่ะ
บริเวณวัด อรัญญิกเนี่ยก็สร้างมาพร้อมๆกับวัดใหญ่
อืมค่ะ
นะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ต้อง ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกที่ได้ อนุมัติงบประมาณในการที่จะสร้างมณฑลพิธีนะครับที่จะปลูกนะครับ
อืมค่ะ อืม
โดยโดยสถานที่ปลูกก็จะปลูกไว้ตรงตรงข้ามกับหอระฆังของวัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นความเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วก็ดูจากจากสถานที่แล้วก็มีความกว้างขวาง
วัดอรัญญิกเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญ เดิมเป็นวัดป่า มีชื่อเต็มว่าวัดอรัญญิการาม สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย คาดว่ามีอายุกว่า หกร้อย ปี ภายในวัดมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นเจดีย์ประธานของวัด สถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัยที่โดดเด่นด้วยรูปทรง สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในช่วงเวลานั้น นอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้ว วัดอรัญญิกยังได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่อัญเชิญมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย บรรยากาศก่อนพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรภายในวัดอรัญญิก มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี ซึ่งมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ผู้นำท้องถิ่น ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ จิตอาสาภาคประชาชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ชวนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แล้วก็จิตอาสาประชาชนได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ มา ไว้ที่แห่งนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้ณวัดอรัญญิกค่ะ ซึ่งก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ทรงคุณค่าที่ในหลวงพระราชทานให้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจและยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ค่ะ
วันนี้ทางทีมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้นำจิตอาสาพระราชทานทั้งภาครัฐและก็ภาคประชาชนนะครับ ได้เข้ามาร่วม ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในส่วนของวัดอรัญญิกนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการปลูกต้นโพนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มาร่วม งานในวันนี้นะครับ แล้วก็ในนามของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดพิษณุโลกนะก็จะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาของจังหวัดพิษณุโลกให้ ให้มีความ มีประสิทธิภาพ แล้วก็ สามารถที่จะนำไปช่วยเหลือภาคประชาชนและภาคอื่นๆได้ครับ ขอบพระคุณครับ
สำหรับมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร รูปแบบเหมือนกันทั่วประเทศ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ลักษณะเป็นวงกลม มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เมตร ทางเดินโดยรอบกว้าง สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ลักษณะคล้ายกระถางต้นไม้ทรงกระบอก สูง ห้าสิบ เซนติเมตร
มณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นโครงการที่ ดำเนินการทั่วประเทศเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองอ่ะจะเป็นผู้ออกแบบ แล้วให้แต่ละจังหวัดมาดำเนินการก่อสร้างสำหรับโครงการนี้นะครับ ยินดีมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในที่เป็นผู้ร่วมจัดสร้างตัวมณฑลปลูกนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มีความศรัทธาสามารถเข้ามาร่วม ชมพระบารมีแล้วก็ช่วยดูดูแล ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ได้ครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีปลูก พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา โดยมีพระเทพรัตนมุนี เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ วัดอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา แสดงออกถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้อัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรจากวิหารไปยังมณฑลปลูก โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก อธิบดีผู้พิพากษาภาคหก แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก และอธิบดีอัยการภาคหกร่วมพิธี ณ มณฑลปลูก ท่านผู้ว่าคะหลังจากที่เราได้ เชิญ นำต้นเนี่ยค่ะมาปลูกขั้นตอนการดูแลหลังจากนี้เรามีการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับก็จะมีการ ส่วนหนึ่งก็คือเมื่อเมื่อเราเราปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เบื้องต้นก็คือจะเป็นทางเทศบาลนคร พิษณุโลกนะครับที่
ค่ะ
ที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็จะ ให้มาจัดเวรมาดูแลรดน้ำนะครับ
ค่ะ
อย่าให้ขาด ขณะเดียวกันทางจังหวัดเองก็จะมีการตั้ง เจ้าหน้าที่นะฮะมามา มาติดตามว่าเออ การการปลูกต้นไม้ เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเช่นเรื่องของดินเรื่องของ
อืม ค่ะ
ระบบ ต่างๆนะครับเพราะเพราะว่าตรงฐานมณฑลที่ปลูกเนี่ยนะครับเราได้ออกแบบจากกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งจะมีการระระบบระบาย
อืม
วางวางท่อระบายต่างๆรวมถึง ทำให้ไม่ต้นไม้เนี่ยไม่ไม่ไม่อับ
อืม
หรือร้อนจนเกินไปก็จะมีการระบายความร้อนออก
อืมค่ะ
นะแล้วก็เมื่อเรารดน้ำ ตามระยะเวลานะครับก็ก็น่าจะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรง ประกอบกับ ช่วงที่เราปลูกนั้นเป็นช่วงที่อยู่ในห้วงที่กำลังเข้าหน้าฝน
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าต้นไม้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรจะมีความแข็งแรงแล้วก็ อยู่รอดแล้วก็รวมถึง จะหยั่งลึกลงในแผ่นดินของจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นมงคลอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็ในโอกาสที่ ใครที่อยากจะมาทำบุญที่ วัดอรัญญิกนะครับ ก็ อยากให้มาชมต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับใน
ค่ะ
ช่วง เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลสมมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุเท่ากับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ครับ
ท่านคะในส่วนของ ท่านได้วางแผนไว้ไหมว่าหลังจากนี้ค่ะเมื่อนำต้นลงมาปลูกแล้วเนี่ยค่ะเราได้วางแผนในการจัดกิจกรรมต่างๆที่อาจจะเป็นศูนย์รวมจิตใจสำหรับประชาชนในพื้นที่บ้างไหมคะ
มีครับก็ ในในส่วนของ ที่วัดแห่งนี้ก็จะมีการจัดปฏิบัติธรรมนะครับเป็นการจัดปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆดังนั้นใน
ค่ะ
ในโอกาสต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะมี การจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมนะครับนะฮะแล้วก็รวมถึง
ค่ะ
ในในพื้นที่ตรงนี้เอง ก็สามารถที่จะ เป็นสถานที่ อบรมธรรมะต่างๆได้
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเราก็จะมี การ จัดจิตอาสานะจัดจิตอาสามาร่วม บำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่นะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มาช่วยกันให้พี่น้องประชาชนได้รู้จัก
ค่ะ อืม
นะครับ วัดอรัญญิก
ท่านคะสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกนะคะสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการดูแลต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรยังไงได้บ้างคะ
ก็สามารถเข้ามาเอ่อเข้ามา เข้ามาชมนะครับเข้ามาชมแล้วก็บางทีเนี่ยก็ผมก็มองว่าในบริเวณรอบๆรอบๆเอ่อ เอ่อต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือเอ่อพระศรีมหาโพธิ ทศมราชบพิตรเนี่ยบริเวณรอบๆยังยังเป็นพื้นที่ว่างอยู่
ค่ะ
ผมยังเชื่อว่า ในโอกาสต่อไปพี่น้องประชาชนอาจจะเข้ามาร่วมกันปลูกต้นไม้
ค่ะ
ปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆหมายถึงว่าอาจจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าต้นโพเนี่ยเวลาโตโตขึ้นมันจะสูงอยากสูงใหญ่นะฮะแต่ว่า ส่วนสิ่งส่วนหนึ่งก็คือรอบๆรอบๆก็อาจจะมีเป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่เป็นต้นไม้ดอกต่างๆอย่างเนี้ยก็ก็จะสวยงามนะพี่น้องประชาชนนะถ้ามาร่วมกันปลูกปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับรอบๆก็สามารถที่จะร่วมร่วมได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเหมาะด้วยนะครับเพราะว่าบริเวณที่เป็น พื้นที่ที่เราสร้าง
มณฑลค่ะ
มณฑลอ่ามณฑลที่องค์มณฑลพระ ของต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยผมว่าเดินจงกรมได้
อืม เหมาะเลยค่ะ
เหมาะเลยฮะเหมาะสำหรับการเดินจงกรมที่จะ ปฏิบัติได้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ผมมองเจตนาว่า
อืมค่ะ อืม
มณฑลพิธีตรงนี้ที่ที่ที่ปลูกเนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เหมาะเหมาะที่จะ ร่วมปฏิบัติธรรม
อืม
พี่น้องประชาชนที่ที่มาเนี่ยผมเน้นอยากเน้นว่าน่าจะ มา มาร่วมนะครับมาร่วมสามารถมาอาจจะมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรืออาจจะมาร่วมปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมเนี่ยผมว่าจะได้บุญเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
อืม ได้ค่ะ กิจกรรมนี้ก็ถือเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ ก็เป็นต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรอันทรงคุณค่าค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ คุณทวีเสริมภักดีกุล ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อนำไปปลูก เป็นสัญลักษณ์แห่งธรรมะ ความร่มเย็น และความสามัคคีของชาติ เป็นการสร้างจิตสำนึกในการร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติ วัดและชุมชน ร่วมกันสืบสานพระพุทธศาสนา เรื่องราวในวันนี้ไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้ แต่คือการปลูกความหวัง ปลูกศรัทธา และการปลูกอนาคตที่ยั่งยืน ให้กับบ้านเมือง และหัวใจของคนไทยทุกคน ต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้มีแค่ความงามของธรรมชาติ แต่แฝงไว้ด้วยคุณค่าทางศาสนา ประวัติศาสตร์ และพลังทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากนี้ไปทุกวันพระ หรือในเทศกาลวันสำคัญ พุทธศาสนิกชนสามารถรวมตัวกันที่ต้นโพ เพื่อสวดมนต์นั่งสมาธิและปฏิบัติธรรม ไม่เพียงเพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้น ยังช่วยเยียวยาจิตใจให้มีความสงบร่มเย็น ความศรัทธาที่เกิดขึ้นรอบต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร สามารถเชื่อมโยงสู่ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้ ซึ่งวัดอรัญญิกจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวพิษณุโลก ที่สะท้อนเรื่องราวของพุทธศาสนาไทยเวลาของรายการ Showเหนือในวันนี้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ